Howdy คนดูทุกคนครับผม ต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้ข่าวว่า Godzilla versus. Kong เนี่ย X กับ PUBG Mobile แน่นอนครับ แฟน Godzilla อย่างผมต้องมาเล่นแน่นอน ซึ่งผมเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมฝึกวิชาชีพที่ผมเรียนอยู่สายอาชีพนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าสายที่ผมเรียนเนี่ยมันต้องมีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะ ผมก็เลยฝึกช่วงปิดเทอม ซึ่งต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ซึ่ง Godzilla ปะทะคองเนี่ยถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่สนุกมากๆ แฟน Godzilla เนี่ยต่างชื่นชมว่าเป็น Godzilla ที่มันที่สุดในหนังภาคนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วมันโคตรสนุกนะฮะ จำได้เลยนะครับว่ามันแค่ไหน ซึ่งแน่นอน PUBG Mobile ก็ได้ถือโอกาสขายของนะครับผม <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับว่า PUBG Mobile ที่มา X กับ Godzilla versus Kong ครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะคราวนี้เขาจะมีการปรากฏตัวของคอง แล้วก็เมกะก็อดซิลล่า แล้วก็ก็อดซิลล่าในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้ทาง PUBG จัดเต็มมากๆ แน่นอน ว่าผมก็คงไม่ได้ที่หนึ่ง <laughs> ว่าผมเองก็บวกกับใครไม่ค่อยได้นะ แม่งลงมาทีไรก็โดนยิงตายทุกที ผมก็เลยคิดว่า เราก็มาเล่นแบบดูก็อดซิลล่าอย่างเดียวก็พอแล้ว เออไม่ทราบว่าพี่สองคนนี้จะยืนนิ่งอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ย ขยับตัวหน่อยสิครับ มาเริ่มได้ ท้องฟ้าลิปลิตแปรปรวนทันใด เฮ้ย หลุมดำมาไงเนี่ย เดี๋ยวนะ จะมี Space Godzilla มาเหรอ จะบ้าหรือไง Space Godzilla มันอยู่ยุคเฮเซเฮ้ย อู้ อู้ อันนี้อะไร เออ ช่างมัน เออ โอ้โห เสียงคำรามมันช่างทรงพลังมาก โอ้โห เอฟเฟกต์จัดเต็ม เดี๋ยวนะ มันกำลังพ่น Atomic Breath ว้าว สุดยอดมาก เอาหัวใจไปเลย โอ้โห ทีมงาน PUBG นี่ทำการบ้านดีมากแบบ เอฟเฟกต์ทุกอย่างนี่เหมือนในหนังเป๊ะ ลาก่อนก็อดซิลล่าเดี๋ยวไปเจอกันในแมตช์โห อย่างเท่อะ ตุ้ม โอ้โห โคตรเท่เลยฮะ มา เราเข้ามาอยู่ในแมตช์แล้ว แน่นอนครับ เราไม่ได้มาล่าที่หนึ่ง เรามาล่าก็อดซิลล่า <laughs> อู้ map เปลี่ยนไปนะเนี่ย มีแผนที่บอกด้วยว่าก็อดซิลล่ากำลังขึ้นฝั่งมา โอ้โห อารมณ์เดียวกับเราเป็นโมนาร์เลย <laughs> เฮ้ย ก็อดซิลล่ามาแล้วท่านผู้ชม ดูนู่น เงาไกลๆนู่น ชัดเจนเลยฮะ ขึ้นฝั่งมาแล้วด้วย เอาละครับ ไล่เวลาลงไปเผชิญหน้ากับเหล่าไคจู ไม่สิ ต้องเรียกว่าไททัน เวอร์ชันนี้เขามีชื่อนามศัพท์ว่าไททันนะ The Titanus Gojira แม่งมีคนลงกับเราด้วย อย่ายิงแล้วนะ ขอร้อง วันนี้เราไม่ได้จะมาฆ่าใครนะฮะ <laughs> มา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ด้านล่างมี Skull Crawler Double Ten ด้วยเหรอ แจ๋วเลยฮะ เดี๋ยวนะ ปกติ Skull Crawler มันต้องคนโดนเมกะก็อดซิลล่ายิง ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันยังอยู่ โอ้ ตอนนี้ผมพูดไม่อะไรไม่ค่อยออกเลยโคตรเท่ มันจะสู้กันใช่ไหม ขอเน้นๆนะ ขอเอามันๆ เอาละ เอาละ นั่นไงโดนเรียบร้อย บังอาจมาสู้กับราชาแห่ง monster เอ๊ะ ทำไมส่วนสูงมันดูหดๆวะ ปกติตัวมันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ โอเค สูง ห้าสิบ เมตรเท่ากับโชไดโกจิเลย แต่ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วฮะ ห้าสิบ เมตรก็เฟี้ยวได้หรือเปล่านะ แต่ส่วนสูงมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะปกติในหนังมันสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะ แต่ช่างมันนะฮะ ห้าสิบ เมตรเท่าตัวแรกก็ถือว่ามันแล้วฮะ ตระการตา โอ้โห เราไม่เคยอยู่ใต้เท้าก็อดซิลล่าอย่าเหยียบเรานะก๊อต เรา เราชอบในความเท่ของนาย โปรดเมตตาเรา โห เดินโคตรไว ปกติเจ้าต้องเดินช้าหน่อยนะ เพราะตัวเจ้าใหญ่ โห ตัวมันใหญ่ก้าวแป๊บเดียวไปนู่นแล้วอะรอผมด้วย โห แต่ดีไซน์นี่ตรงตามต้นฉบับแบบในหนังเป๊ะเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้ข่าวว่าก็อดซิลล่าจะทำลายสิ่งปลูกสร้างด้วย นั่นไง โคตรเท่พ่น atomic breath ทำลายเมืองนะฮะ บอกเลยผมชอบก็อดซิลล่าในเวอร์ชั่นที่แบบทำลายเมืองเป็นอะไรที่สนุกสุดละ ปกติผมชอบก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นที่เขา มาสู้กับคนแบบกลับมาแบบเป็นตัวร้ายแบบทำลายเมือง ผมว่ามันสนุกกว่าที่เขามาเป็นฮีโร่ เพราะว่าผมชอบเวอร์ชันนั้น และตอนนี้ผมกำลัง ติดตามก็อดซิลล่าที่กำลังทำลายเมืองในเกม PUBG สนุกมากเลย โอเค มีคนวิ่งตามมาด้วย นายมีปืนไหมนะ อย่ายิงเรานะ ขอร้อง เราแค่ต้องการจะมาดูก็อดซิลล่าตัวเป็นๆในเกมนี้นะครับ หมูบอกเลยว่าแฟนๆก็อดซิลล่าอย่างผมเนี่ยปลาบปลื้มมาก อู้ ตรงนั้นโดนทำลายแน่ๆ มาดูฉากกัน นี่มีคำราม โอ้โห เสียงคำรามโคตรสุดยอด ไอ้ อย่าชนนะ อย่า อย่าขอร้อง อ่ะ เฮ้ย ขอบใจมากเพื่อน นายเป็นคนดีที่สุด อู้นั่นไงมันทำลายไปแล้ว เมื่อกี้ตกใจนึกว่าเพื่อนมันจะมาชนเรานะ แต่โชคดีนะฮะ นายคงจะเป็นแฟนคลับก็อดซิลล่าเหมือนกันสินะ นายก็อยากมาดูก็อดซิลล่าเหมือนเราสิท่านายก็เลยมาช่วยฉัน ขอบใจมาก มาช่วยฉันขึ้นมาดูใกล้ๆ แหม โห ยิ่งใหญ่มาก เพื่อนเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย เราอยากเห็น <laughs> โห ไซส์แบบ อลังการมากแบบ ยิ่งใหญ่ <laughs> เพราะว่ามันต้องมีเกมบางเกมดิ้นบ้างแหละ <laughs> โห แต่ สุดยอดมาก นี่แหละสิ่งที่ข้ารอคอย จัดไปเลยฮะ Let's go to Godzilla โอเค พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกช่างมัน <laughs> โอ้มีบอลลูนด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันมองมาทางเรา เฮ้ย อย่านะ เราเป็นมิตร อ้า มีรถด้วย เยี่ยมเลยฮะ คราวนี้เราจะได้ไม่ต้องมาขี่รถนายแล้ว เพราะว่าฉันจะขับด้วยตัวของนาย อืม เย็ดอย่างเท่ ตอนนี้ผมได้ยินว่ามีการยิงกันแต่มันผมไม่สนใจ โคตรเท่ มาไหนๆก็ดูจบแล้วมามาฆ่าฉันได้เลยมา ฉันแจกมาจัดการ เรียบร้อย ขอบคุณที่พาเราไปสู่สุคติ โอเคนะครับมาดูก็อดซิลล่านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ถ้าอย่างวันนี้คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วล่ะนะครับแหมบอกเลยว่าจุใจมากๆแฟนคลับก็อดซิลล่าแต่ละคนเนี่ยต้องพลาดไม่ได้สำหรับเกมนี้เลยนะฮะลองมาแวะเวียนเล่นกันดูได้นะครับ บอกเลยถูกใจแฟนคลับก็อดซิลล่ากันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยอยากไปดูหนัง Godzilla versus Kong ก็สามารถไปหาดูได้นะครับแต่ต้องดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับ การชมคลิปผมในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม